สวัสดีเช้าวันแรกของการล่องเรือค่ะ <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ เรารอขึ้นเรือประมาณบ่ายโมง เพราะว่าระยะทางวันนี้ล่องเรือไปไม่ไกลค่ะ ประมาณสิบกิโลนะ
ถุงให้พี่หน่อย
สวัสดีครับที่นี่
เฮ้ยอย่าโยนลงพื้นโยนลงเปนี่ลูก
หมู่บ้านของศพเราครับอันนี้คือลูกมะเดื่อที่เด็กๆเขาปลากินนะครับปลาที่นี่กินปลาเฉพาะที่นี่ชื่อปลาพวงนะครับ
โยนแม่นๆหน่อย
ปลาพวง
ใช่จริงจริง
สไปเดอร์แมนโยนแม่นๆหน่อย
อ๋อเหรอ
จริงอ่าเป็นเฉพาะที่นี่
โอ้ยใช่ไหมเนี่ย
เหรอ
ใช่
ปลาพวงนี่ตกได้เฉพาะนี้อ่า
เขาเลี้ยงตรงนี้เป็น แล้วตรงนี้มันเป็นพื้นที่อนุรักษ์ไม่จับปลาไม่ได้ถ้าจะกิน
อ๋อ
อืม
ปลาต้องเลยไปหน่อยไปจับตรงนู้น
อ๋อ อ๋อ
เลยเขตอนุรักษ์
<laughs>
เฮ้ยไอ้หนูลูกพี่ไม่ใช่ปลาลูกโยนให้พี่กิน พี่เป็ดลูกพี่ไม่ใช่ปลา
หนูนารู้ไหมว่าทำไมเขาเรียกศพโขงตรงเนี้ย
ทำไม
อันนี้มาไม่รู้นอกจากเดินผิดทางยังไม่รู้อีกเหรอ
<laughs>
ตรงบริเวณนี้ครับเนี่ยเลยไปตรงนี้นิดนึงเห็นไหมเห็นไหม
ช้างตายเยอะตายเยอะมากเขาเลยเรียกศพ
อ่า
ตรงที่น้ำดูไหลแรงๆกันนะ
โขลง
อ่าอ่า
ฝั่งขวาเนี่ยคือแม่ คือแม่น้ำเงาที่ไหลมาจากทาง
แม่น้ำเงาอ่า
อ๋อ
เชียงใหม่ต้นน้ำจากเชียงใหม่ฝั่งซ้ายที่เราเดินมา
อ๋อ
มันมาเจอกันตรงนี้พอดีเขาเรียกถึงเรียกศพโขงเพราะมันศพกับแม่น้ำโขงตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
แม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้ครับฝั่งฝั่งซ้ายเป็นแม่น้ำโขงฝั่งขวาเป็นแม่น้ำเงา
อยู่นู่นอยู่นู่น อืม
อ๋ออันนี้ก็คือทางนี้ก็คือแม่น้ำเงาต่อมาแต่ว่ามีน้ำโขงปนมาด้วย
ใช่แล้วครับ อย่าลงไปเจอกับศพเมยฮะไปศพ
อ่า
ศพเมย
กับเมยอีกทีหนึ่งแม่น้ำเงาเนี่ยเป็น
อ๋อ
นะ
ใช่เป็นศพเมย
แม่น้ำศพเมยนะ
นำหน้าแล้วหนึ่ง
ไปก่อนไปก่อน bye bye หลง bye bye เห็นไหมมันจะตามไปจริงๆ กลับบ้านได้แล้ว
ยังไม่ถึงไหนเลย
กูเก่งตะคิวนะ ตะคิวตะคิวเก่ง ไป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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดติด
ไม่เป็นไร
ติดนี่
ไม่เป็นไร
ติดนี่
หากินไม่เสียละ
เอ้ยเอ้ย ไปเลยพี่ไปเลย เจ็บตูดมา
ลงไงก็รู้ไม่เป็นไรลงไปเถอะ
โอ้ ยน้องไก่ตามมา
ลงจะไปขั้นละ
หมามันวิ่ง
ลงไปก่อนลงไปก่อน ถ้าต่อไปแล้วนี่ไม่เป็นไร
การมาล่องเรือที่แม่เงาครั้งนี้ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยแหละ ที่เรามาล่องเรือระยะยาวขนาดนี้ กิจกรรมนี้นอกจากจะทำให้เราได้เพลิดเพลินไปกับเพื่อนๆแล้ว ยังทำให้เราได้เห็นต้นไม้ที่เราไม่เคยเห็น ผลไม้ ผักที่เราไม่เคยเจอ และวัฒนธรรมต่างๆของชาวบ้านของที่นี่อีกด้วย
ได้เยอะไหมคะน่ะ
ดีใจนี่ดีละ
อันไหนอัน
อ๋อไม่ไม่อยากกินครับไม่เป็นไร
อันไหนเหรอคะผักกูด
อันนี้นี่นี่นี่
อ๋อต้นนี้เหรอ
ครับผม
มึงถามว่าอยากกินผักกูดไหม
อันนี้นี่เก๋ๆ
อ้าวมันคือมันเป็นยังไงวะ <laughs> ไม่กล้ากินนะ
อ๋อไม่กล้ากินไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันต้องเอาไปทำอะไรกินครับ ต้องเอาไปผัดเหรอ
เออครับผมผ่าแล้วก็ไข่แล้วก็ใส่ อือฮึไก่ไข่
ใส่ไข่ผัดไข่อ๋อ
ครับผมอืมผ่าไข่
อ๋อผัดใส่
ผัด
แล้วก็ใส่ยา
ไข่
ไข่
ซออืม
นี่คือนิ่งสุดแล้ว นิ่งแบบไม่มีเสียงด้วยเสียงก็คือนิ่งด้วย
นี่คือการหายใจเลยนะ
ใจอ่ะนิ่ง
นี่คือการหายใจเลย
<laughs> ไม่ฝาดแล้วล่ะ
อันนี้น่าจะแพ้เลี้ยงใช่ไหมคะนี่แพ้เลี้ยงปะคะ
ครับผมครับผมจะเลี้ยง
อืม แพ้เลี้ยง
เอ้ย
แพ้
มีแบบอะไรด้วย
จุ๊บเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หาอะไรลูก มาหาอะไรกันคะ
หาหอย
หาหอยเหรอ
ขวาหน่อย
เฮ้ยตะตุ่นยิ้มเยาะแล้วเว้ย อย่าทำแบบนี้
กลางลำเลยกลางลำเลยได้แต้มเลย
ชนเหรอให้ชนเหรอ
เสยแม่งเลย
ลำตัวได้แต้มเลย
เสยแม่งเลยนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเรานิ่งๆนะ
โอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้
เขาขาแข็งมากเลยเนี่ยเขายืนในน้ำอย่างนี้ได้เนี่ย
อืม โอ้ย ว้ายยาย ไปไหนอะไปไหนก่อน
มันจะขึ้นนู่นเลยทางลำ
อ่างรัดเลยเหรอ
ไปทุกข้อค่ะ
ซอกรุดเลยเออ
ไม่ใช่คอนเทนต์เลยคิ้ว
เรื่อยเรื่อย ออนี่กะเออนี่ต้องเบรกนี้
ฝีพายเอาใจนักท่องเที่ยวนะเนี่ย
เออ
นู่นนู่นเลยซอกนู่นเลยพี่เข้าไปนู่นเลยซอกนู่นน่ะ
ปาดหน้ากูไปเส้นขวาอีกเป็นไงปาดหน้า
ปาดหน้า
อ่าปาดหน้าแล้วไปเส้นนู้นต่อ
นึกนึกว่าเขาจะแกล้งปล่อยเราลง
เทไง
นึกว่าเขาจะมาเทเรา เรามาถึงแล้วนะคะ
นี่คือที่กางเต็นท์ของเรานะคะ
มีคนบอก พี่เคยดู Pirates of the Caribbean ไหม
คือกูรอกูตอบหรือตอบกูแล้ว
ผมถามผมถามพี่เลย
เคยดูครับ
อ่า รู้จักคุณกิฟไหม
คลิปไหน
ในหนังอ่ะ
ครับ
เนี่ยแหละไอ้สัตว์เวลากูคุยกับมึงกูจะเป็นอย่างนี้แหละ
จริงเหรอพี่
เออกำลังมาหนอง
ผมไม่เคยเจอตัวอะไรอย่างนี้เลยพี่